เนี่ย
ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสู้ สู้แรงแรงลมผลักดันให้ตัวนี้ไม่ไปไหน ให้ต้านลมได้ อันนี้ต้านอันนั้นสู้ลม อันนี้ให้ต้านลมไป
อืม
เข้าใจวะ
ให้ต้านลม
แม่นบ่
มันมันมันจะเป็นตัวที่บังคับลมมาแหละว่า
บังคับอ่ะบังคับให้ให้ตัวนี้อยู่
เออบังคับทิศทาง แล้วมันมีความไม่เที่ยงอยู่ตลอดเวลา
เพราะอะไร เพราะอะไรบ้างเมื่อตัวนี้หันแล้วเนี่ย เมื่อเมื่อตัวนี้หันแล้วเนี่ยตัวนี้ก็เบาขึ้น แม่นบ่
อืมใช่ใช่เพราะว่าตัวนี้
จริงไหม
เป็นตัวรับลม
ถ้าตัวนี้หันปั๊บเนี่ยตัวนี้เบาขึ้นเลย
อ่า
อืมใช่มันเป็นตัวรับลม
คือเหมือนเหมือนเหมือนตัว
มันกดแรงดันลงไง
เวลาเว คำว่าหันนี่หมายถึงว่ามัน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 หมุนมันหมุน
ตาของหลวงตามัน
มันหมุนรอบอ่ะ
อ่า
พอมันหมุนรอบแล้วตัวตัวที่เป็นหางเนี่ย มันก็จะเบาลง
เบาลง เบาลง
เบาลงก็เหมือนกับการที่เราลมหายใจ ถ้าเราลมหายใจเรารอบแล้ว สังขารเราก็เบาว่างอย่างนั้นน่ะ เหมือนกันเหมือนกับตัว
เข้าใจไหมล่ะ
เหมือนกับกำหันลม
แม่นปะ
ครับ
ตัวนี้เลย
อ่า
จ้ะ
เพราะว่าไอ้ตัวหางอะมันจะบังคับ
อ่า อ่าบังคับไว้
ทีนี้ตัวใบพัดจะเป็นตัวสู้ลม
อ่าสู่ลม
อ่าอ่าอ่า
ครับ
บานนี้สู่ลมตัวนี้มันเนี่ยคันตัวนี้หันมาเนี่ยตัวนี้เบาได้บานเนี่ย
ทีนี้ อ่า
ครับ
อ่า
จากห้าสิบเนี่ยเหลืออยู่ห้าเหลืออยู่แค่สิบเท่านั้นนะสบายแล้วเพิ่นนี่นิ่งใส่ อันนั้นหันสไตล์อะไร
อ่า
อะไรไป
อ่า
อืม อันนี้หันเรียกเท่าไหร่เนี่ยก็แซงตัวนี้แห้งยิ่งจะนิ่งนิ่งเข้า
นิ่งเข้า
ครับ
อืม
มันจะสับกัน
อ่าแซบกัน
ถ้าตัว ถ้าตัวใบพัดรับลมอ่ะ ไอตัวตรงข้ามจะเบา
อืม
จะเบา
แต่ว่าถ้าไอตัวปรับลมอ่ะ
อืม
ไอใบพัดจะเบา
อ่า
อืมอืม
มันจะสับกัน
อ่าทับกัน
อ่านี่
อืมครับ
ใช่ เราต้องเอาสภาพของความเป็นจริงเนี้ย
อ่า ถ้าลมค่อยๆนี่
โยนิโสเข้าไปสู่ภายใน
ตัวนี้ ตัวลมค่อยเนี่ย ตัวตัวนี้จะหนัก
อ่า
ลมค่อยตัวนี้จะหนักตัวตัวนี้ตัวนี้จะเบา
เพราะว่า
ถ้าลมแรงปั๊บเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เบา
ตัวนี้ตัวนี้จะหนัก
อ่า
แล้วไอ้
อันตัวนี้ก็หนักแต่มันเบาได้บัดตัวนี้มันเบาเพราะตัวนี้หันปั๊บเนี่ย
อ่า
หันปั๊บเนี่ยมันจะทด กำลังเนี่ยกับกำลังตัวนี้เนี่ยให้เบาลงกับการไปกับกับความความความ
อ่า
ความเบี่ยงผัน
ทีนี้ทีนี้ถ้าถ้าเราโยนิโสเข้าสู่ภายใน
เลย
เราจะทำไงให้รักษาระดับมัชฌิมาของความเบาความไปความมามันของมันได้ เพราะว่าเราจะไม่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 สุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่ง
อืม
ถ้าเราส่งข้างในไม่สุดโต่งด้านใดด้านหนึ่ง
ครับ
ถ้าพูดถึงว่ามัชฌิมาเนี่ยต้องว่า
อ่า
เฮ็ดตั้งไหนนี่
อ่า เราจะสามารถทรงได้
กำลังนี่ อ่า กำลังเสียเสมอกันสินะ
อ่า
ครับ
อ่า
ให้เสมอ
เสียเสมอกันสิ
ถ้าถ้า
เมื่อเมื่อเสมอเมื่อเสมอแล้วเนี่ย อันเนี้ยคือคือตรงคือสภาวะเนี่ย สภาวะของลมอ่ะ มันจะถูกวางและว่างอยู่ในที่เดียวกันอยู่ในบล็อกเดียวกันเลย บล็อกเดียวกันเลย
คือมัน มันไม่หนักไปทางรูป
ไม่หนักไป
ไม่หนัก
ไม่
ทางรูป
ไปทางนาม
ถูกต้อง
ใช่
มันอยู่กลางๆ
ถูกต้องอ่า
ใช่
ถ้างั้นแปลว่า
ครับ
นั่นคือมัชฌิมา
เข้าใจ
ครับ ถ้าหนักถ้าหนักไปทางรูป
เข้าใจ
รูปก็จะหนัก ถ้าหนักไป
นัก
อ่า
นาม นามก็จะหนัก
อ่าเ
อ่า
ต้อง
พราะว่า
ต้องพยายาม
น้ำก็จะเบา ถ้าหนักไปทางน้ำมันจะเบา
อ่า
ใช่
เบา เพราะมันเป็นของเบาแต่เป็นของหนัก
ใช่
อ่า เป็นของเบาแต่เป็นของหนัก เพราะว่ามันพวกเหตุแห่งทุกข์หมดเลยพวกนี้
เหมือนเหมือนกับเรา เขาเรียกอะไรให้หลวงตาที่เราเรานั่งแล้วเราก็กระดุกบ้านผมเรียกกระดกกระแด้งเนาะ
ไอ้
อ่า
พอ
ไอ้กระดานกระดานกระดกกระดกกันใช่ไหม
ถ้า ใช่ว่าถ้าเราขึ้นถ้าไม่
อ่า
ดึงดัง
เสมอกันน่ะมันจะขึ้นสูงขึ้นตาม
อ่า อ่าอ่า
ๆอ่า
เนี้ย
ดึงดังดึงดัง
อ่าอ่าอ่า
ดึงดัง
อ่าอ่า
<laughs> ครับนั่นแหละ ถ้าเราไปทางใดหนึ่งก็หนักเอาทางนี้ก็
อ่า
เอาก็จะขึ้นไปขึ้นมาอ่ะบ้านผมเรียกกระดูกกระเด้งกันดิ้นกันอะไรเนี่ยถ้าหากว่า
อ่า อ่าอันนี้ ดึงดัง
โต๊ะโต๊ะกระเดื่องโต๊ะกระเดื่อง
ถ้า ถ้ามันเท่ากันมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยมันจะปรับ
อ่า
ๆอ่า
เที่ยงของมันตึ้ง
อ่า อ่า
อ่านั่นแหละนั่นแหละคือเราต้องเอาเหตุและปัจจัยตรงนั้นเพราะเราไม่มีไม่มีไม่มีอุบายในการที่เราจะทรงรู้ภายใน
เนี่ยครับ ครับ
ทรงรู้ละอยู่ภายในเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาเหตุเหตุของของสภาพความเป็นจริงภายนอกเนี่ยเข้ามาอยู่ในโสเข้าสู่ภายใน
อีกอย่างหนึ่งอ่ะลูกแหละ นี่อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ได้กลางๆ
ในการทรงรู้ของ
เนี่ย
ครับได้กลางๆ
เราใช่ จ้ะ
นี่นี่อีกอย่างหนึ่งอ่ะ สั่ง สั่งของอ่ะ จะเห็นสั่งวะ
ช่างของตาช่างตาช่าง
อ๋อ แต่ช่าง เข้าใจครับหลวงตา
สั่งของสั่งของ
แต่ช่าง
ลูกห้าสิบลูกร้อยมีเด้
ใช่
อ่า ห้าสิบลูกร้อยมีเด้ อันนี้คือกัน อันนี้ กันถ้าว่ามันหนักเกินไปมันบ่ขึ้นเขาสิเปลี่ยนลูกเด้
<laughs>
คันเบาไหลมันหนักไหลเขาก็ออกเลยเขาเอาบอลลูกมาใส่เลย
อืม
เห็นเห็นบ่สั่งสั่งอะไรกี่ อ่า เห็นสั่งหางบ่
ช่างหา
อ่าเห็นสั่งหางเทียวเจ้า
<laughs>
ตัวกลมนะตัวกลมยาวข้าบ้าน
เห็นไหมเออเคยเห็นไหม
<laughs> เห็นไหม
เคยเห็นค่ะ
อืม
สมัครเก๊กเขาจะใส่ตะกอนเสมือนไม่มีหรอก
มัชฌิมาก็คือให้อยู่กลางๆ
นี่แหละ ให้อยู่กลางๆแล้วลมระดับลมก็จะต้องพอดีแต่มี
อายุกลาง
ใช่
กำลังนะ
มีกำลัง
ต้องมีกำลังถ้าไม่มีกำลังอ่อนกำลังเข้าสู่น้ำไหลเข้าสู่น้ำทันทีเลยเพราะเราไม่สามารถรักษาระดับได้รักษาระดับของลมได้เพราะอะไรเพราะสติเราก็ไม่รักไม่สามารถรักษาระดับของสติได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะต้องกลมกลืนกันหมดเลยระหว่างสติ
ใช่ ใช่ครับ
ถ้านี่อันนี้นิ่งปั๊บนี่
และลมหายใจ
ให้มันเท่าๆกันทั้งหมด
ตัวนี้เนี่ย
เท่าเท่ากันใช่เท่าเท่า
ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอันเดียวกันเลยเนี่ย เนี่ย
แล้วมันจะไปรอบด้วยกันมันจะรอบไปด้วยกัน
<laughs> มันจะรอบปิ้วเลยเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะรอบปิ้วเลย
ถ้า ถ้ากำหนดสติระลึกรู้กับลมหายใจไม่ได้ระดับของความเป็นมัชฌิมาของสติไม่เป็นมัชฌิมาลมไม่เป็นมัชฌิมาความเป็นความไม่เป็นมัชฌิมาของมันมันก็จะสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งแต่ถ้าเป็นมัชฌิมาสติและลมมันจะไปด้วยกันคู่กันเลย อืมนี่คือคู่แรกฐานคู่แรก
ถ้าล่มขาด มาแบบมาบังมามาบังเนี่ยมันเป็นไงจ๊ะวะ
อืมเข้าใจ
อืม
เออ
ไปรับอารมณ์นะอืม
อ่า
นั่นแหละ
นิวรณ์เกิด
ถ้าล่มเสมอเสมอ มันก็หันสบายเลย
อืม
ครับ
แล้วมันก็พอลมเสมอปุ๊บเป็นมัชฌิมาปุ๊บความรู้ตัวทั่วพร้อมเกิดทันทีเลย มันจะแลรูปเองโดยอัตโนมัติทันทีเลย
ไอ้ ไอ้หลักตรงนี้น่ะรูปตัวนี้ต้องให้นิ่งอ่ะต้องให้ตรงตรงรูปรูปมัน นามรูปตัวนี้นามตัวนี้มันก็ดู
คำว่านิ่งเนี่ย ในความนิ่งมีความไม่เที่ยงอยู่ เพราะว่าสัญญาเวทนามันเกิดอยู่
ใช่
ที่รูปมันเกิดอยู่ แต่เราจะทำยังไงให้หลักตัวนี้นิ่ง แล้วเที่ยง เที่ยง มันไม่เที่ยงหรอก แต่ทำไงให้มันตรง ตรงตลอดสาย ถ้ามันตรงตลอดสายเนี่ยสติและลม
ครับ
ที่เนี้ยไปปือเลย เข้าเลย เข้า แต่ถ้า
การการนั่งคือกาย กายต้องตรงสำคัญ
นะ
ต้องตรงใช่
ใช่ ถ้าเอนไปเอนมา
อาจารย์สปี นั่นหลักหนึ่งนาทีมันก็จะ
ก็เห็นแม่ แม่หน่อง
ขึ้น
แม่หน่องย้ำไหมล่ะ แม่หน่องจะพยายามย้ำอยู่ตลอดเวลา
<chuckles>
กาย กาย กายนอกตรง กายใน กายในนามรูปมันก็จะตรงตามไง
เอ๊ะ เห็นไหมล่ะ เมื่อไหร่
มันก็จะรักษาระดับได้
ได้เห็นได้กว่า
<laughs>
กายสำคัญ ถ้านั่งงออะไรก็ไม่ได้
อันบอกกับว่าเสียเด้มันเอาโทรศัพท์ถ่ายเบิ่งมันเนี่ย
ถ่ายคลิป ถ่ายนั่นเลย ถ่ายวิดีโอไว้เลย
แต่ผมว่าแม่บ้านเขาถ่ายดูอะครับหลวงตา
<chuckles> ถึงจะเชื่อว่าเราพูดจริง <chuckles> ต้องถ่ายวิดีโอไว้ดู
ใช่
อันท่านเทียนเป็นสีเด้ สีเจ้าของเนี่ย
คือความรู้สึกอะเราว่ามันนิ่ง แต่ข้างนอกที่เขาเห็นนะมันไม่นิ่งเนาะ
ไม่ไม่นิ่ง ไม่นิ่งเลย
อ่า
ไม่นิ่ง
มันเทียงเทียนหันยิงจังซี่ ทั้งในห้องเป็นอุปทานบัดนี้
จ้ะ
หันยิงซี่เนี่ยก้อมยุ่งเสีย
อืม <chuckles>
<laughs> เป็น เป็นหมดแหละ
เป็น เป็นหมด
เป็นหมดแหละ
แต่บางคนน่ะนิ่งแต่กายนิ่งตรงเป๊ะ
อ่า
แต่
อ่า
แต่ภายในเขาน่ะมันกระเพื่อม
แต่ไอ้นามไอ้นามนามเขาอะ จิ นามเขาน่ะ
ใช่
มันไม่นิ่ง มันก็ไป
เหมือนกับโยกไปโยกมาเนี่ย แต่ที่จริงมันไม่ใช่
อย่านึกอย่านึกว่า <laughs>
อุปทานนั่น
ไอ้ผู้พ่อเนี่ย โบโบตาตาสิหัว
อืม
อืม
บางทีนะ สะกิด สะกิดกับหลวงตา
นั่ง
นั่งหัวเราะ
นั่งนั่งถึงเที่ยงอะจังก็ยัง
<laughs>
<chuckles> แต่
หัวเราะสาธุ
แต่ถ้านั่งไปนั่งไปแม่หน่องกับหลวงตาบอก
<chuckles>
ก็ดีนะ บางทีไม่รู้อะครับแม่หน่อง
อ่า มันคือมันต้องบอกตลอดสายเลย
เออใช่
ตลอดสายเลยแบบ
แต่ก็ต้อง
เอาขนาดบอกวันนี้ก็ยังเอาไว้เนาะ
ต้องก็ใช่เนาะ
<chuckles>
ตาต้องยอมเหนื่อยเพราะของผม ครับ <chuckles>
ต้องยอมเหนื่อย
ไอ้
อย่าเปิดหน้าให้เห็นนะ เดี๋ยวจะรู้
ย่าง
อายเขา <chuckles>
ย่าง ย่างไปเนาะ
อืม
ย่างไปตอมหลุมตา
คนฝึกมันก็ต้องธรรมดา
ไปไปกวนมันแบบเฮ็ดมันต่อต่อหลุมไงเมีย
อ่า
ครับ
สามีเนาะ
อ่า
ครับ
อ่าแล้ว <chuckles>
ไปที่ดงเนียนหน่อยสองคนนะทั้งร้องเพลงทั้งนำไปก่อนแต่ ต่อใส่เอามาล่ะ
ครับ
ต่อหลุมใส่เอา ต่อตอดพวกแล่นมาไง แล่นไป บอลตัวนี้ล่ะต่อหลุมมันมันปวดหนา
อือฮึ
แม่ซ้ำในมือซ้ำผมนี่เนาะ
อืม
ถอดไล่ออกเลือดออกก็มองไหม อ่า
อืม
ห้างให้งุยงุยมา <laughs> ตา ตาไป ย่างไปปั๊บ มาสามสี่ตัว ตามมาพ่อหน้าดิไอ้หนู อืมจะไปเฮ็ดจะมากตาก็บักกำตาดิเห็นได้ปิ้ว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 วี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 ปิ้วกลับ
<chuckles>
อืม
อือฮึ
อะไรมากอ่ะปิ้ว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 ปี้กลับอืม
โอ้มาหาหลวงตามันบิน
<chuckles> เออ
อ่ามันมีกับมีซื่อๆน่ะนะ
เห็นแล้วก็ไป
โดนขู่แล้วว่าอย่ามา
คือคุยแล้วก็ ปิ้วเดี๋ยวก็กลับนะ
ทำนะไม่งั้นกรรมนะ
<laughs>
<laughs>
ส้มส้มมาปีปีปั๊บเรียนมันก็ตี้
<laughs> สาธุ
ใส่อะ หลงทิพย์ไปซะนะ
อือฮึ